รถไฟกำลังจะเข้า
เราไม่มีที่ไปเราจะไปทำไม ดึงมาจาก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไร มาก็มา
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีอยุธยา เป็น
ไปได้ไงเราไม่ได้ไปเราขับรถยนต์มาเราจะไปรถไฟได้ไง
ขบวนรถเร็ว เลขที่ หนึ่งศูนย์
รถยนต์เราจะทำยังไง
เก้าต้นทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้
เชียงใหม่
กลับไม่ได้เลย
กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่ง ขอบคุณค่ะ Attention please, the arriving train is the rapid train number one oh nine from กรุงเทพอภิวัฒน์
ไปจะไปเชียงใหม่
to เชียงใหม่ Passengers traveling on this train, please kindly boarding on platform number one.
อะไรล่ะลูก
Thank you.
เดี๋ยวเข้ามาดูเขามาดูตัวอย่างก่อนวันนี้ ว่ามันเป็นยังไงไงครับ
เอามาซ้อมดูกันก่อน
มาดูตัวอย่างกันก่อนไงลูก
เนาะดูตัวอย่างว่าขึ้นรถไฟแบบไหนอย่างเงี้ยลุง
ซ้อมซ้อมไว้เหรอ
มายืนดูตัวอย่างก่อน ฮะ เออมา
ไปถึงไหนแล้ว ไปถึงซอยไหนน่ะ
ซอยไหนจะไปไกล
อ้างบ่มา
ทำไมไหนแล้วก็ทำยังไงล่ะ ก็ไม่ได้ขับเองนะ
รอไปเรื่อยๆ เพื่อจะไปเชียงใหม่
เออจะดูสภาพมันเนี่ยจะวิ่งมาให้ดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็มาให้เห็นแล้วเนี่ย นู่นวิ่งไปไกลเลย
ได้ไปแล้วน่ะ ได้ไปไหม ก็เห็นนะคนยังไปอ่ะ
ถ้าเขากลับบ้านเขาไง ถ้าเขากลับบ้านเขาไง ไอเราก็ขับรถยนต์มาเราจะขับรถนั่งรถไปได้ยังไง
เป็นคนกรุงเทพคุณจะนั่งรถไฟไปไหน
อือฮึ
ไม่ไป
บ้านตัวเองไม่ได้อยู่ตัวจะนั่งไปไหนล่ะพ่อถามจะนั่งไปไหน ก็ลงเหนือ
หนูใส่รองเท้าพี่ป่า
ใส่รองเท้าใหม่ แล้วมันไปคนเดียวเลยไหมล่ะ เล่นไปคนเดียวเลยไหม ไปคนเดียวเลย มาหอนทางมันนั่งรถไฟ เยอะนะ
ยังบ่มา ยังบ่มา
อยู่ห้องแอร์เย็นๆเล่นโทรศัพท์ข้างนอก ใช่ไหม
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ไปถึงบ้านไงเขาไม่ได้ไปส่งบ้านนะลูก เขาขับไปไกลๆนู่นเขาไม่ได้ไปส่งที่บ้านเรานะ เข้าใจไหม